สวัสดีครับผม พ่อบ่าวก๊อฟนะครับเนาะ ไม่ได้พบพ่อกันดนครับผม หลังจากหายหน้าหายตาเนาะขณะนี้ก็ มาฮอดไทยแล้วครับเนาะ ผมได้กลับมาเมืองไทยแล้วครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆชาว ยูทูบ ทุกท่านครับผมพาเบิ่งวัวงามไปนำครับเนาะ ที่ห่างเหินจาก ยูทูบ มาดนครับ ขณะนี้บ่าวก๊อฟทีมงานเนาะบ่าวฟง กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมเนาะหลังจากหายจากการทำ ยูทูบ มาหลายวันครับผม เนาะ นี่แหละครับผมไปเกาหลีก็ได้งัว นี่เป็นส่วนหนึ่งครับผม ในหัวในเฮือนในสั้นนะครับผม อืม เบิ่งอ่าเบิ่งงัวงาม อืม ไม่ได้เอาออกคอกครับหาหญ้ามากินหาคอก นะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเนาะที่ยังบ่ลืมหนุ่มสกลคนสว่างหรือบ่าวกอบนะครับเนาะ มาพบพ่อกันอีกทีหนึ่งก็มาฮอดไทยแล้วครับมาฮอดบ้านฮอดซองเนาะครับเนาะ ก็มีงัวน้อยนะครับ แล้วก็อยู่บ้านอยู่ซองครับผม เนาะนี่ก็อีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งครับผม เนาะ ผมก็ ผ่านการกักตัวอยู่กรุงเทพแล้ว ฮอดบ้านฮอดซองแล้วเนาะครับเนาะ พาเลาะส้มสวนนะครับเนาะ ปลูกต้นไม้ต้นไหลปลูกทุหลอกทุเรียนครับผมปลูกหญ้าไว้ให้งัว นะครับนี่ก็บ้านนี่ก็บ้านญาติครับผมเนาะ นี่ครับงัวงัวอยู่นี่สี่ตัวครับ เนาะ ห่างหายไปโดนบ่ยังครับได้ถูกกักตัวอยู่กรุงเทพผมก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงหยังบอกพี่บอกน้องนะครับเนาะ น้องงัว แต่งัวแม่ครับผมนี่นี่ งัวเถิกมันจะเป็นตัวลูกมัน ทั้งหลังก็เป็นป่ายางครับผม นี่ก็ทุเรียนทุเรียนเนาะ อันนี้ก็บ้านญาติครับผมเพิ่น บ่คันได้ไปหาเพิ่นหรอกครับเพิ่นได้อยากให้ไปเพิ่นให้กักตัวอยู่บ้านซะก่อนจักสิบมื้อเนาะครับเนาะ และลูกเต้า ก็อยู่อีกเฮือนหลังนึงของผมก็อยู่อีกเฮือนหลังนึง กักอยู่เฮือนครับผม เนาะ เราพาเลาะเบิ่งนี่นะครับเด้อผู้ใด เบิ่งงัวงาม นี่ครับนี่ก็ ออกดนแล้วละงัวน้อยตัวนี้ ขี้ดื้อขี้ดื้อครับงัวตัวนี้ เนาะยังนี่ เป็นตุ้มยังนี่เดี๋ยวมันกันนะ งัวแม่ครับผม งัวแม่งัวหน่อยนะครับเห็นนมมันบ่ นี่แต่ตัวแดงๆจากสายพันธุ์หยังดอกขั้นได้ถามแม่เฒ่าอยู่ครับ สายพันธุ์หยังบุผมก็เบิ่งบ่ออกผู้เบิ่งงัวเป็นก็เจ้าสิวจักอยู่ดอกเนาะครับเนาะ มามื้อนี้ก็มาทำคลิปรีวิวการฮอดบ้านฮอดซองครับผม เนาะนี่ละบ้านหนุ่มสกลคนสว่างครับ นี่จะเป็นบ้านแม่เฒ่าครับผมบ้านผมอยู่อยู่พุ่น นะครับเนาะ อยู่คนละหลังครับเขตแดนนี่เห็นบ่ครับนี่เพิ่นบ่ให้ข้ามไป อยู่ทางนี้ ครับ ก็แวะมาอยู่บ้านก็บ่เฮ็ดหยังนะครับก็สิอยู่น้ำหัวน้ำสวนน้ำไร่น้ำนา ครับผมเนาะ ก็สิกรีดยงกรีดยางนะครับ นี่ครับเครื่องสับหญ้าให้งัว เนาะก็มีหมาเนี่ยละย่างหากันได้ก็ไปแต่ก็หมานี่ละ หญ้าพ่อเฒ่าเพิ่นก็เกี่ยวขึ้นมาไว้แล้ว แล้วมันจะมีอีกฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งครับฟาร์มงัวก็ได้เนาะครับเดี๋ยว ผ่านการกักตัวอยู่เฮือนจักสิบมื้อก่อนครับเดี๋ยวจิไปถ่ายทำอยู่ทางทงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มึงงัวนี่เขาเจ้าว่าไปเฒ่าว่าเพิ่น มาตีราคาให้อยู่ว่าซั่น จักเท่าใดเราก็บ่กล้าถามนำเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นผู้เลี้ยง เฮาเป็นคนซื้อให้เพิ่น เพิ่นเลี้ยงเอา นะครับ งัวแม่นี่ แม่เพิ่นมาให้สิบกว่าเพิ่นบ่ งัวแม่ลูกนี่ นะครับเนาะ นี่แม่มันน่ะลูกครับ มันก็เกี่ยวนุ่งเกี่ยวหญ้า แล้วก็มาสี สีมันกินครับผม หูงานตั้งล่างครับหู โอ้แมงวันน้อยละ กินหญ้ากินหญ้า กินหญ้าเร็วๆ กินกินกินแมงวันหลายเดี๋ยวจีบลงขอบหมูให้ เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะเขามาติดตามรับชมครับผมที่บ่าวก๊อฟห่างเหินการทำ YouTube มาดนเพราะว่าหยังเพราะว่าเดินทางมาจากเกาหลีครับผม ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำเนาะครับเนาะ ติดตาม ของบ่าวก๊อฟหนุ่มสกลคนสว่างครับผม ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนหอดซ่านแล้ว เนาะก็สิมาอยู่ในอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี้จากเมืองกรุงเมืองเจริญมากก็อยู่น้ำไห้น้ำหน้าน้ำสวนน้ำหัวนะครับบัดนี้ นะครับทางหลังก็เป็นป่ายางครับป่ายางก็ให้ลูกน้องกรีดครับผม ทางหลัง เพิ่นไม่ได้กรีดดอกบอกแม่เฒ่าว่าให้กรีดให้จ้างคนมากรีดครับ พันยางนี่ก็ได้โอ้หลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว ป่ายางสิบกว่าปีเป็นยี่สิบปีแล้วบ่เนาะครับเนาะ ผมไปอยู่เกาหลีกับแปดเก้าปีครับผม ก็ไปดน กลับมาลูกก็จนใหญ่เบิดแล้ว เนาะครับเนาะเอากะ ขอบคุณอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะตอนนี้บ่าวก็กลับมาหอดบ้านหอดซองแล้ว ซองเหล่ากงเหล่าไก่ครับผมไก่โอ้หลายขนาดไก่ แม่เฒ่าเพิ่นก็ปลูก อันนี้ต้นทุเรียนครับผม ปลูกต้นทุเรียนตัวต้นบักฮุงนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาลงไปทงครับผมหรือว่าจะไปสวนยางอีกป่านึงครับข้ามไปอีกหมู่บ้านนึงเนาะครับเนาะไปเบิ่ง ทั้งป่ายางที่ดินที่ซื้อไว้ครับหาเดินน้ำพักน้ำแรงมาจากเกาหลีแล้วครับผม ไก่โอ้เลือกขาเอาแล้วครับไก่นี่ หมูพวกขันหมูพวกมาหาก็สิขาไก่เดี๋ยวสู้กิน แต่ว่าหมูโทรมาดอกว่าสิล้มงัวเด้อว่าซั่นไปหาว่าซั่นโอ้ ล้มงัวเป็นตัวว่าซั่นเพิ่นว่าซั่นว่า นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นคางบ้านครับผมเนาะ ข้างบ้านเพิ่นก็ปลูกหมักไม้หมักไรครับผมแต่บักเขียบ ลำไย ต้นบักฮุ่งเหรอครับ บักฮุ่งนี่สั่งปลูกบักฮุ่งไว้หลายๆแล้วมันเงี่ยนคักอยู่เมืองนอกมันแพงเนาะ บอกปลูกไว้ก็ได้กินได้ผลผลิตมันเนาะครับเนาะ เอาเมื่อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับคลิปนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปถ่ายทำอยู่ไส ติดตามน้ำหัวน้ำสวนของบ่าวกอบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิอัปโหลดให้เบิ่งเนาะครับว่ามาฮอดบ้านแล้วสิมี การมีงานมีธุรกิจหยังเฮ็ดเนาะครับเนาะว่าสิบ่าวกอบสิเฮ็ดหยังเนาะครับถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ ยังไงก็สวัสดีครับ